สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ podcast Kru Beyond นะคะ กับการอ่านบทวรรณกรรมจีนอมตะเรื่องสามก๊ก ในหนังสือชื่อสามก๊กฉบับนอกทำเนียบ ขงเบ้ง เล่าเป็นภาษาไทยโดยยาเส้น ซึ่งยาเส้นนั้นนะคะ ได้นำตำนานสามก๊กมาเล่าในแบบที่แหวกแนวออกไป จากฉบับแปลไทยที่เคยมี เพราะเขานะคะต้องการเขียนให้เป็นเรื่องที่อ่านเล่นเบาๆสบายๆ มารับฟังกันได้เลยค่ะ
ยืมเกงจิ๋ว มหายุทธการเซ็กเพ็กสิ้นสุดลง โดยโจโฉแตกทัพเรือ สูญเสียทหารเอกทหารเลวมากมาย ต้องถอยกลับไปเลียแผลอยู่รังเดิม จิวยี่ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดฝ่ายง่อก๊ก ฉวยโอกาสตามตี ยึดได้เมืองเกงจิ๋ว อันเป็นชัยภูมิสำคัญยิ่ง ยามนั้นเล่าปี่ยั้งทัพอยู่ณเมืองกักอัน ปากน้ำอือกัง เล่าปี่เห็นชิ้นเนื้อก้อนใหญ่หลุดเข้าปากเสือไปแล้ว ให้รู้สึกเสียดาย กลัดกลุ้มยิ่งนัก ผบ.สูงสุด ขงเบ้ง รู้ใจเล่าปี่ว่า กลัดกลุ้ม เพราะอยากจะได้เกงจิ๋วเป็นฐานที่มั่น จึงว่า ใช่มิใช่ท่าน กลุ้มใจใคร่จะได้เกงจิ๋ว เล่าปี่ผงกศีรษะแล้วถามว่า แล้วท่านมีกลอุบาย แยบคายประการใดเล่า ขงเบ้งยังมิทันเอ่ยตอบ ทหารเวรเข้ามารายงานว่า ทูตโลซกแห่งงอกก๊กขอเข้าพบ ขงเบ้งได้ฟังก็ดีใจ ปรบมือร้องว่าได้การ ฝ่ายเล่าปี่ยังงุนงง ขงเบ้งรีบเขียนหนังสือว่า ยืมเกงจิ๋ว ส่งให้เล่าปี่ พร้อมกับให้ทหารเวรออกไปเชิญโลซกเข้ามา เล่าปี่มองกระดาษแล้วยังไม่หายงงจึงว่า งอก๊กเสียคนเสียเสบียง ตีได้เมืองเกงจิ๋ว ที่ไหนจะยอมให้เรายืมเปล่าๆ ขงเบ้งตัดบทว่า เฮอนา ท่านแสดงท่าเศร้าให้มากๆก็แล้วกัน ท่านไม่ต้องเอ่ยคำใดเลย เรื่องเจรจานั้น ขอให้เชื่อกึ่นข้าพเจ้า พอดีโลซกเข้ามาถึง เล่าปี่รีบทำเป็นเช็ดน้ำตา สะอึกสะอื้นอยู่ โลซกไม่รู้ความใน จึงยืนงง ขงเบ้งเป็นฝ่ายเจรจาขึ้นก่อนว่า ขออภัยเถิดท่านโลซก นายเรากำลังตรอมใจกลัดกลุ้ม ครั้นทราบว่าท่านมาพบ จึงรีบเชิญมา น้ำตาจึงยังมิทันเหือดแห้ง โลซกถามว่า ที่แท้เป็นเรื่องราวประการใด ขงเบ้งได้โอกาส รีบบอกว่า ความข้อนี้เกี่ยวพันถึงง่อก๊กของท่านด้วย อันโจโฉนั้นแม้จะปราชัยไป แต่ไม่ช้าคงฟื้นตัวกลับมารุกรานอีก นายเราคิดจะรีบใช้เวลาช่วงนี้ขึ้นไปยึดเสฉวน แต่ยังติดด้วยมีเกงจิ๋วกั้นกลางอยู่ ครั้นจะเข้าตีผ่านไป นายเรานายท่านจะผิดพ้องหมองใจกันเปล่าๆ เดินหน้ามิได้ ถอยหลังก็มิได้ นายเราจึงอัดอั้นกลัดกลุ้มอยู่ โลซกเป็นคนตรง นิสัยโอบอ้อมอารี ขี้สงสารคนอื่น จึงคำนับถามเล่าปี่ว่า การเป็นดังนี้ ท่านจะให้ข้าพเจ้าช่วยประการใดเล่า เล่าปี่ไม่ยอมตอบ เอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงดังยิ่งขึ้น ขงเบ้งรีบตอบแทนว่า พวกเราขอท่านเพียงประการเดียวคือ ขอยืมเกงจิ๋วใช้ชั่วคราว พอเราตีได้เสฉวนแล้ว จะคืนเกงจิ๋วให้ จะคืนเมื่อใดกันเล่า เอาให้แน่นอนชัดแจ้งดีกว่า โลซกถาม ขงเบ้งจึงว่า ยืมเหมันนี้ คืนเหมันหน้า โลซกยังกลิ่งเกรงอยู่ จึงตั้งเงื่อนไขขึ้นว่า ยืมเพียงปีเดียว เราพอจะช่วยเจรจาได้ แต่ต้องมีหนังสือสัญญาเป็นหลักเป็นฐานมั่นเหมาะ ขงเบ้งดีใจ รีบกางกระดาษ เขียนข้อความให้เล่าปี่ โลซก และพยาน ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำคัญ ครั้นเขียนเสร็จ ก็พอดีเล่าปี่หยุดร้องไห้ ผู้คนจึงพากันกล่าวว่า เล่าปี่ได้ดินแดนมาด้วยน้ำตา ฝ่ายโลซกพกหนังสือสัญญา กลับไปเฝ้าซุนกวนที่กังตัง ซุนกวนก็ว่า อันเมืองเกงจิ๋ว เราแลกมาด้วยเลือดและทรัพย์ การจะให้คนอื่นยืมไปไม่มีเยี่ยงอย่าง โลซกเกลี้ยกล่อมว่า ศัตรูตัวฉกาจนั้นคือโจโฉ ซึ่งอยู่ด้านเหนือ หากเราปล่อยเล่าปี่ไว้ทางใต้นานไป จะเป็นหอกข้างแคร่ ครั้งนี้เราสนับสนุนให้เล่าปี่ไปยึดเอาเสฉวน แดนไกลกันดาร ด้านหนึ่งให้เล่าปี่รับศึกโจโฉแทนเรา อีกด้านหนึ่งทิศใต้ของเราก็จะปราศจากศัตรู และเมื่อครบ1 ปี เมืองเกงจิ๋วก็จะกลับเป็นของเราดังเดิม ซุนกวนฟังดูมีเหตุผลอยู่ จึงอนุญาตให้ตามโลซกขอ จากนั้นโลซกจึงเดินทางไปแจ้งความแก่จิวยี่ที่เกงจิ๋ว ที่ไหนจิวยี่จะยอม เราลงทุนลงแรงขนาดไหน กว่าจะได้เมืองเกงจิ๋วมา จะให้เล่าปี่มาชุบมือเปิบได้อย่างไร โลซกปลอบว่า ศึกโจโฉครั้งนี้ ซุนกวนเล่าปี่ ร่วมกันจนได้ชัยชนะ เขาขอยืมเพียงชั่วคราว หากเราไม่ให้ เขาจะว่าเราเห็นแก่ตัวนะท่าน จิวยี่หัวร่อแล้วว่า ท่านไม่รู้จักน้ำใจเล่าปี่ขงเบ้ง อันเล่าปี่นั้นมักใหญ่ใฝ่สูง กระหายจะครอบครองแผ่นดิน ส่วนขงเบ้งนั้นมีเล่ห์ลิ้นร้อยประการเชื่อถือมิได้ โลซกควักหนังสือสัญญา ยื่นให้จิวยี่ เรามีหนังสือสำคัญประกันไว้อยู่ แลเล่าปี่นั้นมีศักดิ์เป็นถึงอาฮ่องเต้ ย่อมมีสัจจะ เราจะกลัวอันใด จิวยี่รับหนังสือมาคลี่ดู พลางพูดว่า แผ่นดินเป็นจลาจลเช่นนี้ ท่านจะหาสัจจะจากผู้ใดอย่าพึงหวัง แม้พระราชวงศ์อย่างเล่าปี่ ก็มิมียกเว้น ฮ่า นี่ยังไงโลซก ท่านถูกกลขงเบ้งเสียแล้ว หนังสือสัญญาฉบับนี้มิได้ลงวันเดือนปี โลซกร้อนตัว รีบชี้ให้ดูว่า อ้าว ก็นั่นไงล่ะ เขียนไว้ชัดเจนว่า ยืมเหมันนี้ คืนเหมันหน้า จิวยี่จุปากจิกจัก โลซก ท่านนี่มันซื่อบื้อจริงๆ เหมันหน้าเหมันนี้ มันเหมันไหนเล่า บอกเหมันหน้าก็คือปีหน้า ปีหน้าเลื่อนออกไปเรื่อยๆ เฮ้อ โลซกหนอโลซก จิวยี่รู้เท่าทันขงเบ้ง แต่ซุนกวนถูกโลซกเกลี้ยกล่อม จนอนุมัติลงมาแล้ว จะฝืนคัดค้านไปก็คงติดขัด จึงจำยอมถอนทัพออกจากเกงจิ๋ว แลการก็เป็นไปตามที่จิวยี่คาดไว้ อ้อยเข้าปากช้าง ไม่มีกลาบออกมาแม้แต่ชาน เล่าปี่เอาเกงจิ๋วเป็นสะพานหก ผลไปยึดเสฉวนได้แล้ว มอบให้กวนอูอยู่ยึดครองเกงจิ๋วตลอดไป ไม่ยอมส่งคืน กระทั่งซุนกวนต้องเปิดศึกกับเล่าปี่ โดยเล่าปี่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ยับเยิน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ Kru Beyond ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการอ่านหนังสือเล่มถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ